สวัสดีครับวันนี้ปื้มมีโปรดีๆมาแนะนำนะครับผมรุ่นเริ่มต้นนะครับออปชั่นครบแบบนี้นะออกรถเพียงนะครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม เป็นไงโปรถูกใจไหมครับผมคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้นของเรานะรุ่น พี พี วี หรือว่า MU-X Active นะครับผมตัวนี้นะก็ของเดิมเนี่ยต้องบอกว่าฟังก์ชันนะไม่ได้หรูหรามากหรือว่าล้อแม็กเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยงามมากนะครับแต่ว่าคันนี้มีการอัปเกรดหมดแล้วนะครับผมด้านหน้านะครับเพิ่มในส่วนของไฟตัดหมอกก่อนเลยเนาะจุดแรกนะครับผมเพราะว่าของเดิมเนี่ยไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับคันนี้ก็เลยเสริมเติมแต่งเข้าไปนะครับผมเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับสว่างชัดเจนแน่นอนนะมานะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับล้อเดิมเนี่ยเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะในส่วนคันนี้เนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับเป็นล้อ สิบแปด นิ้วของ D-Max V-Cross หรือว่า X Series นะครับที่เป็นดำเงาแบบนี้นะเป็นก้าน Y สวยงามแบบนี้นะครับผมอัปเกรดพร้อมยางนะครับ Toyo อาร์ ที นะครับผมสเปคยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับตัวนี้ก็คือจะได้ยางที่แบบอบอมล้อนิดนึงเพราะว่าล้อเดิมเนี่ยมีขนาดที่เล็กหน่อยนะครับผมถ้าพี่จะเปลี่ยนเป็นล้อกว้าง เก้า ก็จะเต็มเลยนะครับอันนี้มันกว้างแค่ เจ็ด หรือว่า เจ็ดจุดห้า นะครับผมแต่ถ้าเป็นล้อซิ่งก็ได้นะล้อซิ่งยางโตโยล้อซิ่งยางนิโตะก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับผมเพราะว่าอยู่ในราคานี้นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมได้ครบแน่นอนนะ ในส่วนต่อมานะครับผมพอเราเปลี่ยนล้อแล้วนะครับผมเราก็ต้องเพิ่มมิติด้านข้างอีกนิดนึงก็คือคิ้วล้อนะครับตัวนี้ งานจะคล้ายๆกับนากมลนะครับแต่ว่าบ่าของเขาเนี่ยจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับช่วงนี้นะอ่าค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็รับกับตัวล้อได้ดีเลยครับล้อเนี่ยมาในแนวซิ่งแล้วพอใส่คิ้วล้อเข้าไปเนี่ยโอ้โหรถด้านข้างเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นเยอะเลยนะครับ นะสุดยอดไหมโปรนี้อีกจุดหนึ่งเนี่ยผมกระจกพับไฟฟ้าแบบตัว Ultimate หรือว่าตัว Elegant นะครับตัวนี้ก็ครบเหมือนกันนะเพราะว่าของเดิมเนี่ยจะเป็นแบบพับมือนะครับเป็นพลาสติกสีดำ ขนาดจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงพอใส่เป็นตัวนี้แล้วเนี่ยรถดูเปรียวขึ้นนะครับแล้วก็มีมิติด้านข้างอีกเพราะว่ามันมีสีขาวๆตรงนี้นะครับทำให้รถเดือดดูกว้างขึ้นเยอะเลยนะครับผมแล้วก็แถมมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ได้มาครบแบบนี้นะครับทุกความใช้งานทุกการใช้งานนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะแล้วก็ในส่วนของ Active นะครับจะไม่มีราวหลังคามาให้นะแต่ถ้าลูกค้าอยากติดตั้งเพิ่มนะครับเรามีรองรับหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นติดสวยงามหรือว่าติดใช้งานจริงนะครับมีหมดเลยนะตัวนี้นะครับผม เอาละครับ ก็มาชมในส่วนของภายในกันต่อนะ เมื่อกี้ภายนอกได้ล้อแม็กคิ้วล้อนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะ ด้านในเนี่ยแน่นอนครับเบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับ อันนี้ก็ถูกอัปเกรดเหมือนกัน เป็นเบาะหนัง พี วี ซี นะครับผม อันนี้ก็จะนั่งสบายขึ้น ทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็ได้ความสวยงามด้วยเนาะ แล้วก็จุดต่อมานะครับ แน่นอนว่า Entertainment นะครับ เราให้มาครบอยู่แล้วนะ Apple CarPlay นะครับผม Android Auto นะครับ ได้มาครบอยู่แล้ว ไม่ว่าพี่จะเดินทางไกลนะครับผมสามารถเปิดแผนที่ปึ้งเข้าไปได้เลยนะ ผมจะลองเปิดหน้าจอให้ดูก่อนนะครับ หน้าจอนี้เนี่ย จะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผม เจ็ด นิ้วก็คือเล็กนิดนึงนะ แต่ว่าใช้งานได้ดีครับ ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับคนที่ชอบเดินทางไกลนะครับ หรือว่าชอบแคมปิ้งนะ นี่ ทัชสกรีนถามว่าลื่นไหลมากไหมก็อาจจะมีติดขัดนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่ได้แกะฟิล์มออกนะครับผม ปิดเสียงก่อนนี่ครับผม ส่วนการเชื่อมต่อเดี๋ยวผมจะบอกวิธีอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับผมในส่วนของแอร์นะ ตัวนี้จะเป็นแบบ manual หรือว่าปรับมืออยู่เลยนะครับผม แต่ผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยอาจจะถนัดแบบนี้มากกว่า เพราะว่ามันยังได้จับมันยังได้ขับนะครับ ใช้ความรู้สึกในการปรับเราก็ไม่ล้าสายตาจากถนนด้วยแล้วก็เอามือมาเอื้อมมาปรับอย่างเดียวเนาะตัวนี้นะครับผม อ่า เกียร์นะครับ ได้มาความสวยงามเลยตัวนี้นะครับ หัวเกียร์เป็นหุ้มยางนะครับผมตัวนี้ แล้วก็มีเกียร์บอก พี อาร์ เอ็น ดี นะครับผมส่วนไฟบอกเกียร์อยู่ตำแหน่งของหน้าจอด้านหน้านี้นะครับผมอ่า ปุ่มต่างๆมีให้ครบนะครับ ที่สำคัญเนี่ยได้เบรกมือไฟฟ้าแล้วสำหรับรุ่นเริ่มต้นราคาแค่ล้านนิดๆนะครับ ตัวนี้นะ ต่อมานะครับ <clears throat> พวงมาลัย multifunction ตัวนี้เนี่ยก็ได้ใช้งานร่วมกับตัวจอด้านซ้ายนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายนะครับ ปิดเสียงได้เลย ถ้าใครนะครับเชื่อมต่อมือถือแล้วก็สามารถรับสายผ่านได้เลย แต่ว่าต้องใช้น้ำเสียงดังนิดนึงในการคุยโทรศัพท์นะครับผมนี่ได้มาครบพวงมาลัยยูรีเทนนะครับ วงเลี้ยวเล็กผู้หญิงขับง่ายนะ อ่าแล้วก็วงเลี้ยวแค่ ห้าจุดหก นิ้วเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะ นี่เป็นไง ในส่วนของตัวเบาะนะครับ ถึงจะไม่ได้เบาะไฟฟ้า แต่ว่าเราได้เบาะแบบแบบ manual ได้แม่งทุกทิศทางเลยนะฮะ ตัวนี้ดูดิ โอ้โห โคตรคุ้มนะครับ ราคาเท่านี้ออกรถแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ถ้าเกิดตัวเล็กไปก็ปั๊มเบาะขึ้นมาแบบนี้ ให้มันดูสูงขึ้นนะครับ หรือว่าสไลด์มาด้านหน้านี้นะครับ สวปเป็นไง ครบนะครับ ฟังก์ชันนี้คือออกรถ เก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยจบเลย ผมไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะครับผม โปรนี้คือจบชัวร์นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ พื้นที่อำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะเลยนะ อันนี้คือพับเบาะราบหมดเลย สำหรับครอบครัวใหญ่นะครับเจ็ดคนหรือว่าครอบครัวเล็กสี่คนนะครับ ผมมีลูกเล็กสองคนก็นั่งด้านหลังกันแบบนี้ได้ ปูท็อปเปอร์พับเบาะราบแบบนี้เลยนะครับ ผมจบแน่นอนนะ ตัวนี้ ใช้งานได้ง่ายนะครับ นี่ ตัวเบาะก็ปรับเอนได้อีกนะครับผมถ้าเกิดนั่งไม่สบายก็ประมาณนี้ ยกหมอนขึ้นนิดนึงนะครับผมจบเลย อ่าเวลาพับก็ง่ายๆ กดตรงหัวไหล่ปุ๊บ ม้วนไปแบบ one motion นะครับ เพื่อให้คนด้านหลังเนี่ยขึ้นไปนั่งได้สะดวกยิ่งขึ้นนะ จับมือหวดแล้วก็ปีนขึ้นไปได้เลยนะครับ พอเราไม่ชอบเราก็ตบลงแบบนี้ อ่า เป็นพื้นที่เดียวกันแล้วนะครับผม โอเคครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดอำนวยความสะดวกก็คือจุดชาร์จตรงนี้นะครับ เป็น ยู เอส บี ทั้ง สอง จุดนะครับ เพื่อสำหรับผู้นั่งโดยสารตอนที่สองนะครับผม ส่วนผู้นั่งโดยสารตอนที่หนึ่งก็มีปลั๊กอยู่ด้านหน้าอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นตัวชาร์จด้านหน้านะ ตัวนี้ใช้งานตลอดเส้นทางได้เลยนะครับ ผมอันนี้ก็จะเป็น ขนาด สองจุดสี่ นะครับ ไม่ได้เร็วมากนะครับ พอประมาณนะ บิดก่อนเรียบร้อยนะครับ ผมช่องเก็บของมาให้ ช่องใส่เอกสารมีมาให้นะครับ ตรงนี้ไง ครบนะครับ แอร์หลังก็มีมาให้แล้วนะครับ ผมด้านตรงนี้ สอง จุดนะครับ แล้วก็ผู้นั่งตอนที่สามอีกสองจุดนะครับ ผมแอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอนนะครับ ผม เยี่ยม อ่ะข้างหลังต่อนะครับ ผมในส่วนของตัวเริ่มต้นนะ มาพร้อมกับฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับ ตัวนี้ เปิดง่ายๆครับ สมมติว่าเราปิดอยู่เนาะ เรากดเบาๆตึ๊ก แล้วก็ยกขึ้นมานิดนึงปึ๊บ นี่ขึ้นให้เลยแต่ว่าอาจจะช้านิดนึงนะตัวนี้ อ่าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ให้ดูภาพรวมก่อนแล้วกันว่ามีพื้นที่เยอะขนาดไหน นะครับผมในการใช้งานอเนกประสงค์ชีวิตประจำวันนะครับผมนี่ ถ้าเราขึ้นไปนอนเนี่ยความสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับ ปู topper ตียาวเลยนะครับ ผมกรุงเทพสุราษฎร์ สบายแน่นอนเนาะมีไฟอำนวยความสะดวกมาให้นะครับ เล็กๆน้อยๆ และก็มี power outlet นะครับสำหรับผู้นั่งตอนที่สามนะสำหรับไว้ชาร์จแบตเดินทางไกลนะครับผมนี่ โอ้โห นี่ไง ในของเดิมนะครับคืนให้ลูกค้าไป แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้อีกนิดนึงความจุไม่เยอะมากนะครับสำหรับพวกรองเท้าแตะนะครับผมนี่ไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ชุดแม่แรงนะครับ อยู่ฝั่งขวานี่เราเปิดออกมาได้เลย ปึ๊บนี่มี blower แอร์หลังนะครับผมแม่แรงต่างๆตะเกียบขันยางอะไหล่นะครับผมมีครบอยู่ฝั่งนี้นะ ปิดก่อนปิดก่อน อ่าเรียบร้อยนะครับ เป็นไงครับคันนี้ จัดไหมฮะออกรถนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะได้ครบแบบนี้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับคิ้วล้อนะเบาะหนังด้านในนะครับผมได้ครบทุกที่นั่งเลยนะรวมข้างประตูด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ล้อคันนี้จะเป็นล้อ D-Max นะครับจับคู่กับยาง Toyo อาร์ ที นะครับผมผมก็ฝากไว้ด้วยนะคันนี้เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบ clean clean เรียบๆไม่ได้แต่งเยอะมาก เน้นหล่อๆแค่นี้พอคันนี้จบชัวร์ครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามเพจ Facebook นะครับ อีซูซุเมโทรกับเซลปื้มนะครับหรือว่าโทรสอบถามมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด นะครับผมปื้มยินดีรับสายทุกท่านเลยนะคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าโปรร้อนแรงรถมีพร้อมส่งมอบเลยนะครับผมอย่าลืมคิดถึงปื้มนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ